โรงเรียนบ้านมาบโอน เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านมาบโอนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบทับสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนบ้านมาบโอนได้รับการบริหารโดยนางกมลวรรณ ยอดมาลี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมาบโอน จำนวนบุคลากรในโรงเรียนมีทั้งหมด เจ็ด คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านมาบโอนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ยี่สิบ คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน ยี่สิบหก คน โรงเรียนบ้านมาบโอน จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนต้องเน้นให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้และพัฒนาความรู้ได้ตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพของตน รวมทั้งสนับสนุนให้มีการฝึกและปฏิบัติในสภาพจริงของการทำงาน มีการเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนกับสังคมและการประยุกต์ใช้ มีการจัดกิจกรรมและกระบวนการให้ผู้เรียนได้วิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ โดยไม่เน้นไปที่การท่องจำเพียงเนื้อหา โรงเรียนบ้านมาบโอน ขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษาด้วยรูปแบบการบริหารมาบโอนโมเดล ยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มาเป็นฐานรากในการบริหาร และพัฒนาด้วยวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ เอ็ม Management โรงเรียนบ้านมาบโอนมีการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เป็นการบริหารงานที่มีการกระจายอำนาจการปฏิบัติงานเป็น สี่ กลุ่มฝ่ายอย่างชัดเจน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล โดยมีการเน้นการมีส่วนร่วมในทุกๆฝ่าย ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เอ Academic การออกแบบหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน โดยโรงเรียนบ้านมาบโอน ได้วิเคราะห์สภาพบริบทของสถานศึกษา และได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นให้มีความสอดคล้องและตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน B Budgeting การบริหารงานงบประมาณ ทรัพยากร ของโรงเรียนบ้านมาบโอน เป็นการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล รวมทั้งการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการบริหารงานงบประมาณ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด O Observation การกำกับติดตามและการประเมินผลการดำเนินงาน โดยโรงเรียนบ้านมาบโอนมีการกำกับติดตามผลการดำเนินงาน ทางด้านการบริหาร การดำเนินโครงการ การจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ N Networking การสร้างความร่วมมือกับภายนอกองค์กร โรงเรียนบ้านมาบโอนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในสถานศึกษา และมีการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน โรงเรียนบ้านมาบโอนจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน การบริหารจัดการที่มีคุณภาพบนพื้นฐานของความเป็นไทย สืบต่อไป